สวัสดีครับนะครับ ตอนนี้เราอยากให้ชม ภาพบรรยากาศที่ดินแบ่งแปลงขายที่อยู่พิกัดบ้านดอนยะนาง ตำบลดอนช้าง อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ซึ่งบรรยากาศท้องทุ่งสวยงามเขียวขจีนะครับ อยู่ท้ายหมู่บ้านของบ้านดอนยะนาง ตำบลดอนช้าง อำเภอเมืองขอนแก่นเนี่ยนะครับ ก็ห่างจากหมู่บ้านเพียง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เมตรนะครับ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแปลงติดถนนดำนะครับ ติดถนนดำอยู่ สามสี่ แปลงนะครับ แปลงละ สองร้อย กว่าตารางวา สามร้อย กว่าตารางวาก็มีนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีมีเพื่อนบ้านนะครับ ที่ซื้อโครงการที่หนึ่งของเราไปแล้วเนี่ย ฝั่งตรงข้ามกัน กำลังปลูกบ้านนะครับ ปลูกบ้านปลูกพืชนะครับ ตอนนี้ก็มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว น้ำไฟหน้าแปลงนะครับ น้ำไฟหน้าแปลง ซึ่งไม่เปลี่ยว การเดินทางจากเมืองขอนแก่นออกไปก็ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ กิโลนะครับ ก็ถึงที่ดินนะครับ ก็จะเป็นทางถนนดำนะครับ เข้าทางฝั่ง ศาลปกครองมาบ้านเหล่าพลทอง มาบ้าน หัวสะนะครับ มาบ้านหัวบึงก็จะมาเจอบ้านดอนย่านาง เข้าออกได้หลายทางนะครับ ถ้าดูจากมุมบนของเราเนี่ย ที่ดินเราจะอยู่ซ้ายมือเห็นไหมครับ ออยู่ซ้ายมือก่อนที่จะถึงหมู่บ้านนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเห็นเป็นมีกระท่อมนะครับ มีกระท่อมมีโครงหลังคาในนี้กำลังโครงการแรกกำลังจะ ปลูกบ้านกันนะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่แปลงนะครับ ท่านที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็นะครับบอกได้เลยว่า พื้นที่ตรงที่เราแบ่งขายแปลงนี้นะครับ น้ำท่วมไม่ถึงแน่นอนไม่มีน้ำท่วมนะครับ ยืนยันจาก พี่น้องหมู่บ้านดอนยะนางของเรานะครับได้เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อกริ้งกลางกันเข้ามานะครับ สวัสดีครับ